น้องฝนจะพาไปหาหนอนนะคะ แต่ว่าไม่บอกก่อนว่ามันเป็นหนอนอะไรนะคะ ซึ่งมาอยู่ในกอไผ่ค่ะ ช่วงนี้บนดอยก็ออกเยอะแล้วนะคะ บอกบอกก่อนเลยค่ะว่าราคาก็แพ้แพ้หรือไม่แพ้กันนะคะ ไปเดี๋ยวเราจะไปหาก่อนนะคะ ว่ามันจะอยู่ในตัวไหนไม่รู้ค่ะ
เราต้องหาดูก่อนค่ะ
ค่ะ อันนี้ทางไปก็จะลำบากนิดนึงนะคะ มาจากชาชานค่ะ จอละ
อุ้ยขอบคุณค่ะ
ค่ะเสด็จ
น้ำอ่ะ น้ำแพง
มีอยู่ค่ะนะ
ที่ไหน
อยู่นี่ค่ะ วันนี้เราเตรียมมีดมาเดี๋ยวเราก็ต้องหาที่เป็นหน่อนะคะ อ๋อนั่นไงมันมีรอยด้วยนะคะรอยตีนก็มีอยู่ค่ะต้นไม้นะคะนู่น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  ใช่อยู่ใช่อยู่ มันมีรอยมันมีรอยอยู่ค่ะ เจอแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะฟันลงมาให้ดูก่อนนะคะ วิธีการหาก็หายากนิดนึงค่ะ แล้วก็อย่างหนึ่งคือ ถ้าเราไม่สังเกตดีๆ หรือว่าหาไม่เป็นก็คือไม่รู้เลยค่ะว่า ต้นไผ่เนี่ยมาอยู่ในต้นไหนค่ะและที่น้องฝนเจอก็คือเป็นรอยค่ะ รอยกินของมันค่ะ
มันจะมีรอยกินหาไม่เป็นก็อาจจะดูยากหน่อยค่ะ
ใช่ใช่ลงแล้ว
ดึงมา
ดึง
ดึง
ดึงดึงค่อยๆดึงออกมาได้ไหม ค่อยๆดึงออกมา
โอเค มาฝั่งนี้ได้ไหม
ช่วยๆกันนะคะ ค่อยๆดึงออกมาค่อยๆดึงออกมาเดี๋ยวเดี๋ยวจะตก ได้ไหมเอาพี่
อาจจะลำบากหน่อยนะคะ
พี่ต้องดึงออกมาฝั่งนี้ <laughs> เอาได้ได้อ่ะ
โอเค
นี่เป็นยังไง
อ่ะ น่าจะมีนะ
ถ้า ใช่ถ้ามาอยู่แล้วคือต้นไผ่คือมันจะไม่สมบูรณ์แล้วค่ะ
โอเค
มาสูงมากเลยอะ
ใช่ค่ะมันจะมีรอยกิน
สมบูรณ์ค่ะ
เนี่ยค่ะ ถ้าคนดูเป็นก็จะไม่ยาก
ใช่แล้วต้นมันเอ่อใบมันก็จะเป็นสีเหลืองๆแบบนี้คือมันจะไม่สมบูรณ์แล้วค่ะ
อ่ะดูซิฝนมีไหม อ่ะดู
โอ้มีอยู่ค่ะเต็มเลยนะคะนี่เลยค่ะเนี่ยเนี่ยมันมาอยู่แบบนี้นะคะมันก็คือ
นี่
รถด่วนนั่นเองนะคะซึ่ง เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะคะช่วงนี้คือบนดอยเนี่ย มีค่ะกำลังออกใหม่ๆนะคะช่วงที่ออกใหม่ๆราคามันก็จะแพงหน่อยค่ะแล้วก็หายากคือที่สำคัญคือเนี่ย มันมีประโยชน์นะคะมีโปรตีนค่ะ
โอเคค่ะ ลองลองฟันอีกอันหนึ่งดูนะคะ
อุ้ย ได้ค่ะ
โอเค ลองลองหาอีกอัน
ถ้ามันมีหนึ่งหนึ่งเออหนึ่งกระบอกแล้วมันก็จะมีขึ้นไปเรื่อยๆจนสุดเลยค่ะ
เอาค่ะดูค่ะฝนมีไหมอ่าโอเคดู
ว้าวมีเหมือนกันเลยค่ะ
แม่เจอแล้ว
โอ้พี่นี่หาเก่งมากเลยอะ <laughs> นี่นะคะมันก็อยู่แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราเอาออกก่อนไหมใส่ที่กระบอกไม้ไผ่เนี่ยตัดตัดให้หนูตัวนี้ก็ได้ค่ะ
โอเค โอเค เอาจับไว้จับไว้ โอเคนะ
ค่ะ ระวังเดี๋ยวมันนี่นี่นี่เดี๋ยวไปหมดนะ
โอเคโอเค คนที่หาไม่เป็นก็อาจจะยากหน่อย
ใช่เมื่อก่อนช่วงที่แรกๆอ่ะหนูหาไม่เป็นนี่คือไปทั้ง
แตกเลย
โอ้ แสดงว่าพี่นี่ก็ เข้าป่าบ่อยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่
อันนี้เขาเอาไปใส่ใส่ใส่
พี่ก็
ใส่รถด่วนค่ะ
นี่เราตักอย่างนี้เพื่อมันใส่ง่ายเอาค่ะจับใส่
ใช่ แล้วช่วยหนูหน่อยได้ไหม <laughs> เดี๋ยวหนูเป็นคนถือให้
โอเคเอาถือ
เดี๋ยวพี่เป็นคนเก็บใส่ให้หนูก็ได้ค่ะ
โอเคค่ะ อู้เยอะมาก
พี่กล้ากินไหมคะ
ปกติเขาเอาไปทำยังไง
เอาไปทอดก็ได้เนาะ
เอาไปทอดกินค่ะ
หรือว่าตาน้ำพริก
นี่ค่ะ เราใส่อย่างนี้ ไปตำน้ำพริกกินอร่อยมาก
ใช่ ส่วนใหญ่แล้วเขาก็ เอาไป ทอดแล้วก็ไปกินกับแก้มอะไรอย่างเนี้ยค่ะ
หมดหรือยังเอาหมดหรือยังเอาให้หมดก่อนมันแพงเอาออกให้หมด
อ่ะ ข้างบนมีอีกไหมอ่ะ
มีตัวเดียว
มันเป็นของหายากอะครับ
ใช่ค่ะ
ใช่มันเป็นของที่หายากค่ะ
หนึ่งปีเนี่ยมีแค่ครั้งเดียวนะคะ
ตอนนี้เขาขายกันกิโลประมาณเท่าไหร่
กิโลละเจ็ดร้อยค่ะบางที่ก็พันสองค่ะต่อหนึ่งกิโลนะคะ